น้ำนมข้าวโพดสติมา อ้าปากค้างสตูดิโอ อ่ะขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนครับผม
ขอขอบคุณน้ำนมข้าวโพดสติมา
จากข้าวโพดหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะคุณเนี่ยจะไปทำบุญ
อ่า ใช่ อ่า
คุณก็สามารถสั่งน้ำปานะนี้ได้ที่ไลน์
ค่ะ ที่
Official at สติมาแปดครับผม
สติมาแปดค่ะ ขอขอบคุณอ้าปากค้างสตูดิโอค่ะ
คุณอยากจะได้คอนเทนต์ดีๆหรืออยากจะทำรายการเป็นของตัวเอง
อืม
โดยที่แบบว่าเฮ้ยไม่รู้ว่าจะทำยังไงไม่มีทีม production ไม่มีทีมตัดต่อไม่มีทีมคิดอ้าปากค้างสามารถทำให้คุณได้คุณแค่มาบอกว่าคุณต้องการคอนเทนต์แบบนี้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 
อ่าฮะ อ้าปากค้างสตูดิโอค่ะ
โทรมาเลยนะตัวเอ
พี่เจจะหล่อนะจ๊ะ
ง คุณแตะพื้นที่นี้แล้วคุณ สามารถรู้เรื่องราวไหมครับ
แค่รู้ว่าคือหนึ่งคือเหม็น มันเป็นกลิ่นที่แบบพอนั่งปุ๊บมันแบบ มันจะมีกลิ่นนั้นอยู่อะ
อืม ครับ
แล้วก็สองคือ มันเป็นเหมือนการหลงผิด ลุ่มหลง
อืม
กำลังติดอยู่ในภพภูมิที่เขาเรียกว่าอสุรกายหรืออะไรใดๆก็ไม่รู้อะ
คุณกำลังจะพูดถึง สัตว์ประหลาดนี้
ไม่ไม่รู้
หรืออะไรสักอย่างหนึ่งแต่มีเรื่องของการลุ่มหลงหรืออะไรบางอย่างอยู่
อ่า ใช่ก็คิดว่าเอาตัวเองวิเศษแล้ว
อ่า
เหมือนแบบกูสำเร็จแล้วอย่างเงี้ยเอาปะแต่ว่าจริงๆคือไม่ใช่ก็ยังตกอยู่ในอบายอยู่เหมือนเดิม
อ่าฮะ ไม่ใช่ อ่า
หลังจากที่พี่หน่อง ขุดตรงนี้แล้วเนี่ย
อา
เห็นควันหรือรู้สึกว่าอะไรมันมีอะไรหลุดออกมาด้วยไหมคะ
ไม่รู้เลย รู้แต่ว่าเหม็นเน่า เน่าแบบว่า มนุษย์ แบบมนุษย์เน่าอะ
อืม
เนื้อมนุษย์เน่า
คือได้ถามอย่างเงี้ยนะเพราะว่าไอ้อะไรรู้ไหมพี่คือไอ้กำลังต่อจิ๊กซอว์กับ word ที่ผู้ชายอะค่ะบอกเมื่อกี้เนี้ยว่าการเล่นของเป็นเรื่องปกติ
อืม
ฉะนั้นตรงเนี้ยอาจจะเป็นที่ฝังของเดิมหรือเปล่ามันเลยมีความเน่าคนสมัยก่อนอะเล่นของเป็นเรื่องปกติไอ้ก็เลยมองว่าการที่ไปขุดหรืออะไรประมาณเนี้ยเราไปโดนเขาโดยที่เราไม่ได้เจตนาหรือเปล่ามันก็เลยเป็นการปลดปล่อยพอปลดปล่อยเสร็จปุ๊บเขาก็เลยแสดงตนแสดงตัวแสดงฤทธิ์แสดงอำนาจทันทีไง
อืม คือคุณกำลังจะบอกว่าการที่เราขุดบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาเนี่ยคือต้นไม้นั่นแหละ เป็นการปล่อยบางสิ่งบางอย่างออกมา
อาจเป็นไปได้ด้วยไหมอ่ะคือต้นไม้มันก็มีหลายต้นถูกต้องปะ
อ่า
เออมันมีหลายกอถูกต้องปะ
อ่าฮะ
ถ้าสมมติขุดกออื่นอ่ะเราไม่เจออ่ะมันจะส่งผลกระทบอะไรไหมแม้กระทั่งกลิ่นหรือแม้กระทั่งสิ่งที่กระทบกับพี่หน่องเองหรือกระทบกับแฟนพี่หน่องเองมันจะส่งผลกระทบอะไรไหม
อืม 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 อืม
ทำไมต้องเป็นกอนี้เท่านั้นน่ะพอขุดปุ๊บแสดงตัวทันที
อืม อืม
ฉะนั้นการที่การที่จะฝังหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยของสมัยอดีตเราไม่สามารถล่วงรู้อะไรได้ต่อให้วันนี้เราไปพูดไปเองเนี่ยพี่หน่องก็ไม่สามารถการันตียืนยันในสิ่งที่เราพูดได้
อืม เพราะว่ามันเป็นอดีตที่ผ่านมา
เพราะมันเป็นอดีตที่ผ่านมา
และที่สำคัญพี่หน่องอยู่นี่สามเดือนเอง
แค่ใช่แล้วอย่างเงี้ยคือจะไปการันตีอะไรได้ยังไงมันทำให้แอร์จับทางไม่ถูกเพราะว่าเวลาดวงจิตดวงวิญญาณเขาเล่าให้เราฟังอ่ะเขาไม่เล่าให้ฟัง
อืม อืม
the story นะพี่เขาเล่าให้ฟังแค่ช็อตแบบ
อ่า
กระช้อนหนึ่งอะ
อ่า
เออหรือ
เขาเล่าเขาพูดให้ฟังและให้เรามาปะติดปะต่อเอง
ใช่ใช่แล้วหนูก็เลยพยายามต่อจิ๊กซอว์อยู่ว่า
อ่า อ่า
มันเกิดจากอะไรอย่างที่บอกอะถ้าตรงนี้มันเป็นของของของขาวหรือเงี้ยผลกระทบที่มันจะไม่มันจะต้องไม่เกิดขึ้น
อืม อืม
ถูกต้องปะหรือขุดตออื่นก็ขุดก่อนก็ยังไม่เกิดขึ้น
คือกำลังจะบอกว่ามันต้องมีเหตุบางเหตุแหละ ที่ทำให้การกระทำเนี้ยส่งผลที่เกิดกับพี่หน่อง
เออ ใช่ ใช่ไปขุดอะก็อย่างหนึ่งนะแต่ที่เขาแค้นมากกว่า
อืม
เออเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
คือเขาเอาเกลือไปไล่เขา
น้ำมนต์ไปพรมด้วยเกลือ
อืม
ใช่คือ
ไร่
อืม
น้ำมนต์ก็ประมาณนึง
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วการจะไล่ดวงวิญญาณอะไรประมาณนี้ต้องดูก่อนว่าบางทีการใช้เกลือกับทุกเคสมันมันมันก็ไม่ใช่ คือบางทีว่าเขาก็อาจจะมีระดับของเขาอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นการไปลบหลู่ด้วย
อ่า อืมฮึ
หรือว่าอะไรด้วยก็ต้องต้องดูประมาณหนึ่งก่อน
อืม อืมฮึ ครับ คือมีการโกรธกับการกระทำ
แต่จริงพี่เขาก็ไม่รู้ไงก็บอกพี่เขาดีๆก็ได้ไง
ที่ว่า ถูก เออ
ก็ไม่รู้ ไม่รู้
<laughs>
จำตอนต้นที่หนูได้ยินไหมคะ
อืม
ที่หนูบอกว่าได้ยินมีผู้ชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าตรงเนี้ย
ตรงนี้
เออแล้วหนูพูดว่าเขาบอกขอขมากูยังอ่ะแต่เขาไม่ได้หมายถึงตัวเขาในการขอขมาไง
อืม เหมือนขออะไรบางอย่างนี่แหละ
ใช่หนู
ขอเข้ามาอะไรบางอย่าง ถูกไหม
ใช่เขาพูดแค่ว่าขอขมาหรือยังแล้วพอมาถึงตรงนี้เนี่ยพอเอาเกลือไปสาดเขาอะเอาเกลือไปใส่เขาอะ
อ่า
คือมันจะเป็นของมนต์ดำหรือไสยศาสตร์แล้วแต่แต่มันไม่ใช่เรื่องของเราอะก็ปล่อยเขาอยู่ไปดิ
อืม อืม อืม
ถูกต้องปะ
อืม
ถ้าเราไม่แตะเราเราจะโดนอะไรไหมเหมือนถ้า
อืม
แต่ว่ามันตอนนี้หนูไม่ไม่อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ขัดพี่แอร์นะแต่คือแค่หนู
สมมติว่า
อืม
ก็รู้สึกว่าแต่ว่าที่ของหนูอะหนูก็ไม่อยากให้ของพวกนี้มันอยู่หรือเปล่า
อ่ะถูกต้อง
ถูกต้องแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันกบเป็นแค่ดินปกติอะออฟออฟอยู่ตรงเนี้ยออฟอยู่เฉยๆแล้วพี่ไม่ไปตีออฟอะ
อืม
ออฟก็อยู่ได้ปะออฟก็ไม่เป็นทะเลาะกับพี่ถูกต้องปะในวันนี้แอลว่าเขาอาจจะรู้สึกแบบนั้นหรือเปล่าที่แบบว่าเหมือนเขาอาจจะไม่ได้ยุ่งอะไรเหมือนเขาอยู่ตรงฝั่งดินของเขาตั้งนานแล้วอะเขาอยู่ของเขามาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยแต่พอแบบไปอะไรเงี้ยแอลว่าประจวบเหมาะพอดีโดยไม่เจตนาหรือเปล่า
อืม อืมฮึ อืม อันนี้เนี่ยคือจากสิ่งที่ใครไม่รู้พูดมา ถูกไหม
จากอะไรไม่รู้พูดมาว่าขอขมาหรือยัง
แล้ว แล้วเราก็ อ่า เราก็เอาเรื่องมาปะติดปะต่อ
ใช่
ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยๆยืนยันกันไปทีละเรื่องทีละเรื่องแล้วกัน
เหนื่อยจัง
เพราะว่าตรงเนี้ยผมยังไม่อยากตัดสินอะไรโดย โดยที่ยังไม่ชัดเจน
คือมันไม่มีตัวเขาเรียกอะไรนะครับมันไม่มีใครมันไม่มีตัวเกณฑ์การันตี
การันตี
อ่า
ว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ใช่
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปหาคำตอบจากข้างหลังต่อ
ค่ะ
ซึ่งคุณบอกว่ามีผู้หญิงอยู่ด้านหลัง
ผู้หญิงสวย
ผู้หญิงสวยอยู่ด้านหลังอ่ะ
ใช่ไหมตอนต่อจากของเรา
ถ้างั้นเดี๋ยวไปต่อด้านนู้นนะ เผื่อจะได้ข้อมูลมา support เรื่องตรงนี้ โอเค ไปครับ อยู่ไหนครับ คุณอ๊อฟครับ คุณอ๊อฟครับ ผู้หญิงอยู่ไหนครับ
ฮะ นี่
ไหนครับ นี่
ได้นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเลย
มีผู้หญิงอยู่ บอกลักษณะเลยครับ เป็นไงครับ
ก็เป็นผู้หญิงสูงโปร่งค่ะ
ผู้หญิงสูงโปร่ง
ผมดำยาวโปร่ง
ผมดำยาว ใส่ชุด
ใส่ชุดผ้าคลุมแบบผ้าคลุม
อ่า
ปกติอะเหมือนผ้าคลุมไหล่สีขาวอะ
เป็นผ้าคลุมอยู่ อ่าฮะ แล้วเขาเป็นใคร สวัสดีครับ ฮัลโหล
ดูติดจะฮาไปนิดนึงไหมเนี่ย
ตอบอะไรที่มันเป็นสาระเลยอ่ะ
อ่ะยังไงเช่นตอบว่า
เช่นแบบ ถามว่าเป็นใครคะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็แบบเหมือนเหมือนเวลาถามแบบ คนบ้าเจนออกปะแบบว่าเป็นใครคะพี่ อันตัวเรามีนามว่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะพี่เจ
อ่าตอบคนละเรื่อง
อธิบายไม่ถูกเออคือแบบไปรูปนั้นไปอย่างเงี้ยแบบ
อ่าฮะ
เออไส้อะ
แล้วผู้หญิงคนนี้คือผู้หญิงที่โดนสะกดไหม เพราะว่าข้อมูลมาเนี่ยเป็นเรื่องของการสะกดไม่ต้องไปเหมือนเขานะเราไม่ได้เราเราเห็นตามที่เราเห็นหรือรู้จักตามที่เรารู้จัก ใครเป็นคนบอกว่าผู้หญิงคนนี้โดนสะกด
เป็นร่างเป็นพราหมณ์ค่ะ เจ้าพิธีพา
พาม อ๋อให้ดูรูป
ค่ะ ส่งรูปให้ไปตรงนี้สระน้ำตรงนี้จุดนั้นก็บอกว่า
อ่า อ่า ครับคุณแอร์สื่อสารอะไรได้
ก็ แอร์ไม่เห็นเป็นตัวแล้วกันเนาะแต่ผู้หญิงคนนี้เขาก็มาในสมาธิแอร์เหมือนกัน
ครับ อ่า
ที่ออฟพูดถึงอะนะแต่
ก็คือมีอาการเดียวกันคือพูดจาไม่รู้เรื่อง
พูดจำไม่รู้เรื่องแต่ถ้าถามว่าเขาถูกสะกดไหมสำหรับแอร์แอร์ว่าไม่
อ่าฮะ ไม่
เออเขาไม่ถูกสะกดแบบ
ครับ
เหมือนกับฝังรูปฝังวิญญาณแบบนั้นกับการที่เขาไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ด้วยวาระกรรมหรืออะไรก็แต่แอร์ก็มองว่าก็วิญญาณเขาอยู่ตรงเนี้ย
ครับ อืม อืม
แต่การที่แบบมีมนต์ขลังในการแบบฝังวิญญาณปิดวิญญาณไหม
คงไม่ใช่
ไม่ใช่
การที่เขาอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาเสียชีวิตที่นี่หรือเปล่า
แอร์ว่าน่าจะใช่
น่าจะใช่
อ่าเป็นไปได้สูงมากที่เขาจะเสียชีวิตที่นี่
อ่าฮะ ครับแล้วคราวนี้ผู้หญิงคนนี้มีผลอะไรกับ พี่หน่องไหม
ไม่มี
มีผลอะไรกับแฟนพี่หน่องไหม
ไม่มี
ไม่มีแค่อยู่ในพื้นที่
ถ้าอยู่ในพื้นที่อาจจะรู้สึกว่าถ้ามีใครเห็น
อ่าฮะ อ่า
หรือมีใครเสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กหรือแสดงตัวหรือได้ยินเสียงหัวเราะใดๆก็อย่าตกใจอะไรไป
อ่า ในพื้นที่นี้ ด้านหลังเขาเอง
ก็เขาเองแต่เขาถามว่าเขามีฤทธิ์มีอำนาจมีอะไรไหม
อ่าฮะ อืม
เขาอยู่เหมือนแบบอยู่มานานอะ
ครับ
ถ้าจะให้ดีนะถ้าวันนี้ที่แอร์สื่อสารเขาได้เลยอะ
อืม
เขาพูดว่าช่วยฉันเป็นนางฟ้าหน่อยได้ไหม
ทำยังไงให้ช่วยเป็นนางฟ้าเลยเขาไม่ได้พูดแบบภาษาแบบเรานะ
เออนั่นน่ะสิ เออ
ถูกไหม
ถูก
เขามีลักษณะพูดแบบไหน
เขาก็พูดแบบ เอิงเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยอะไร
อ่า อ่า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 
เราเคยเห็นละครเราเคยเห็นละครนะคะ
ตลกดีว่ะ
เหมือนแก้วหน้าม้า
ที่เวลาแบบ
แม่งหา
เวลาเราไปคุยกับคนบ้าหรือคนแบบ
ก็ไม่ได้ขนาดบ้าแบบ
เออ
เออแบบ
บ้าบอขนาดนั้นแต่ว่าอาจจะแบบว่าเป็นคนเป็นคนติดติดตลกอะ
เหมือนบ้าใส่อ่ะเออ อ่ะ
ปกติ
สติปกติ
อ่า
อาจจะเป็นคนติดตลก
แล้วเขาเป็นอะไรเสียชีวิตพูดได้ไหม
หาว่ะ
อยากรู้
เขาจำไม่ได้
อืมจมน้ำเหรอ
ไม่ไม่ไม่เขาเขาบอกเขาจำไม่ได้
หรือเขาถูกฝังที่นี่
โอ้เขาไม่ได้ตอบ
เขาไม่ได้ตอบ
อ่ะหนูถามเขาแล้ว
อ่าเขาว่าไง
แต่เขาไม่เขา เฮ้ยมันนานมาแล้วไม่จำแล้วมันอยู่มาหลายร้อยปีแล้วเนอะโอ้ยมันก็เรื่องอื่นไหม
อ้าวแล้วมันไม่ไปผุดไปเกิด
ก็นี่ไงเขาบอกขอเป็นนางฟ้าได้ไหม
อ๋อไม่เกิดแล้วจะเป็นนางฟ้าเลย
คือการเปลี่ยนภพภูมิหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อือฮึ
จริงๆแล้วอ่ะอย่างสมมติเราตายใช่ไหมคะเปลี่ยนภพภูมิใหม่นั่นคือการเกิดใหม่ถูกไหมพี่
อืม อือฮึ
อ่ะมนุษย์อ่ะมีทั้งหมดสามสิบภพภูมิการที่ณวันหนึ่งเป็นมนุษย์เสร็จปุ๊บตายไป
ครับ อืม
ไปอยู่ในนรก
อ่า
ในนรกเสร็จปุ๊บทำไมไม่กลับไปเป็นมนุษย์อะทำไมถึงไปเกิดเป็นเทวดาได้
อ่า
เพราะว่าอะไร
อ่า
คนเราต้องใช้กรรมก่อนอาจจะไปเกิดเป็นเทวดาก็คือใช้บุญใช่ไหมหรืออาจจะไปเกิดเทวดาเสร็จปุ๊บไม่จุติมนุษย์คือลงไปนรกอีก
อ่า อืม
ฉะนั้นวันนี้ที่เขาอยู่ในในมิติของของวิญญาณแล้วกัน
อืม
เขาไม่ได้อยากกลับมาเกิดแบบนี้
อืม
ไม่ได้บอกว่าการันตีว่าเขาต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ทุกทุกดวงจิตนี่
อืม
ถูกต้องไหม
อืม
วันนี้คือเขาอยากเป็นนางฟ้าเลยเขาอาจจะมีพลังไม่พอหรือว่าอาจจะมีมีบุญกุศลแหละ
มีบุญไม่พอ
มีบุญกุศลแหละแต่ยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะไปเสวยบุญในชั้นนางฟ้าก็ได้
อืม อืมฮึ
ฉะนั้นวันนี้ที่เขาอยากได้นะเขาอยากจะเป็นนางฟ้าเขาพูดอย่างนี้
อ่าแล้วต้องทำยังไงถึงจะเป็นนางฟ้าอ่ะผมถามเขา
ก็ทำบุญกรวดน้ำให้เขาบ่อยๆนึกถึงเขาบ่อยๆแต่เขาก็เป็นแล้ว
อ่าฮะ อ่ะถ้างั้นผมถามเขางี้ พี่พี่พี่หน่องทำได้ไหมทำให้เขาผมถามงี้ก่อน
ถ้าเขาขอทำได้
อ่ะถ้างั้น
แล้วพี่จะบอกว่าให้ใคร
ก็นึกถึงเขา
ให้นางให้เขาหลังบ้าน
ดวงจิตที่อยู่
มากวดตรงนี้แหละพี่
อ่ะแต่แต่แต่ ก่อนจะทำให้เขามีข้อแลกเปลี่ยน
ว่า
สัตว์ประหลาดคือใครตอบได้ไหม
ทำไมเขาตอบแบบนี้ หนึ่งอ่ะ เขาทำเหมือนจะรู้
อืม
แต่เขาแค่ไม่รู้ต้นตอ
อืม
เหมือนเขารู้ว่าเนี่ยมีแต่เขาไม่รู้ต้นตอว่ามาจากไหน
มี อ่า อ่าอืม
มันก็เห็นน่ะแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเกิดมาจากไหนเขาเลยตอบไม่ได้ว่าเกิดมาจากไหนเขาตอบว่ามีพื้นที่ข้างหน้าจะเป็นของอีกคนนึง
แบ่งกัน
ในการดูแลไม่ได้แบ่ง แต่เขาก้าวล่วงแต่เขาก้าวข้ามไม่ได้ ไม่ใช่การแบ่งเพราะว่าเขาไม่ใช่เจ้าที่
อ่าฮะ
อ่ะฉะนั้นจะบอกว่าเป็นแบ่งเนี่ยไม่ได้
อ่า
เขาไม่ใช่เจ้าที่ไม่ใช่เจ้าที่ว่าอ่ะพื้นที่ตั้งแต่อาณาเขตนี้ถึงอาณาเขตนี้เป็นพื้นที่ของฉันเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่เขาพูดว่าตรงตรงนั้นน่ะจะเป็นอีกคนนึง
อืม ครับ อืม อืม อืม
ที่เขามีฤทธิ์มีอำนาจ
อืม
หรืออะไรเงี้ย
อืม
ในการดูแลซึ่งเขาอาจจะดูทั้งเวิร์กนี้อีกหลายอีกอีกหลายไร่ก็ได้
อืม
แต่ว่าคนเนี้ยเขาไม่สามารถข้ามไปพูดถึงเรื่องตรงนั้นได้เท่านั้นเอง
อ่าฮะ
อืมหรือไปบอกไขปริศนาหรืออะไรกันไงก็ได้เพราะว่าอาจจะมีฤทธิ์น้อยกว่า
อืม ครับ อ่าฮะอ่ะแล้วอาการที่พี่หน่องเจ็บท้องถามต่อ
อืม อืม
เกี่ยวกับโซนหน้าไหม
เกี่ยว
เกี่ยวอาการที่แฟนของพี่หน่องเป็นเจ็บเท้าเท้าบวมเกี่ยวกับโซนหน้าไหม
เกี่ยว
เกี่ยว ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโซนหลัง
ไม่มีเลย
โซนหลังเราสามารถทำพื้นที่ทำงานทำอะไรต่างๆนานาได้ไหม
ได้
พี่หน่องอยากทำอะไร
ตรงนู้นลูกจะทำปุ๋ยทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะทำปุ๋ยเขาก็มีอุปกรณ์มาวาง
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ตรงนี้พี่ก็จะปลูกต้นไม้แล้วก็มีที่นั่งกินกาแฟตอนเช้า
อืม
ได้ค่ะ
เนี่ยข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ย
ได้
ดีเขาก็ชอบ
แล้วพื้นที่นี้ใครดูแลอ่ะ ข้างพื้นคนด้านหน้า
ใช่
อ่ะยังไงก็ต้องไปถามคนด้านหน้าเพราะนี่แค่เป็นผู้อาศัย
ผีผีผู้ชายตรงนี้มีไหมครับ
ผู้ชายอยู่ไหม
ผีผู้ชายตรงมีไหมผีผู้ชาย
ฮะ
ผู้ชายมีไหม
ที่อยู่เนี่ย แถวแถวสระน้ำข้างๆสระน้ำอะไรเงี้ย
มีแต่มันก็ไปเกิดกันหมดแล้ว
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
มันก็มีตัวอื่นอยู่แต่มันมันก็กลับไปเกิด
คือพื้นที่พื้นที่ตรงนี้เนี่ยดวงวิญญาณเนี่ยคือเข้าได้ปกติอยู่แล้ว
ไม่ไม่
ใช่เดี๋ยวเขาก็ผ่านแล้วคือมันมีหลายดวงวิญญาณที่ถูกซับซ้อนกันมาตั้ง
อ่าฮะ หลายชั่วอายุคน
นานอาการเออประมาณนึง
อืม ครับ
แล้วก็ ถึงเวลาเขาก็ไปถึงเวลาเขาก็ไปถึงเวลาเขาก็ไปแต่ทำไมพี่คนนี้ถามว่าทำไมถึงไม่ไป
อืม อืม
เขาก็บอกว่า ก็ยังไม่อยากไปก็ยังอยากจะเป็นนางฟ้า
อืม
ก็เดี๋ยวจะไปก็เป็นนางฟ้าเลย
อืม
นิดเดียวเอง
อืมถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปบริเวณในบ้านแล้วกัน
ค่ะ
ว่าในบ้านเนี่ยมีพระที่พระท่านบอกว่า
อ่า
สัตว์ประหลาดเนี่ยอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าอยู่ตรงไหน หรืออาจจะไม่ได้อยู่เลยก็ได้ พื้นที่นี้ไม่เห็นอะไรนะ
ไม่เห็นอะไรในรูปแบบของการทำร้ายใช่เพราะในบ้านอ่ะมันค่อนข้างโอเคไงพี่
ในบ้านค่อนข้างปลอดภัย
ใช่ค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่า
ครับ อืม
มีอะไรที่แบบไม่โอเคในการลักษณะว่าแบบอยู่แล้วจะไม่มีความสุข
อือฮึ
เผลอๆอยู่ในบ้านน่ะน่าจะปลอดภัยสุดแต่นอกบ้านไม่นะ
โอเคคราวนี้มีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่พระท่านบอกดวงวิญญาณสัตว์ประหลาดเนี่ยคืออยู่ในพื้นที่ตรงนี้
หมี หมีนอนตรงนี้
อยู่ข้างใต้ นี้
เขาบอกที่เขา
ตรงนี้เลย
อ่า
ตรงกลาง ที่พระพูดใช่ไหม
เหรอ เนี่ยเนี่ยแหละนอนนอนที่ตรงนี้เขาบอกว่าแล้วก็ทำตัวให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นให้พี่อึดอัดเขาบอกเพราะที่เป็นที่ของเขาเขาบอกงี้
ครับ อ่า มีการย้ายออกไปแล้ว
ค่ะย้ายย้ายออกไปแล้วหลวงพ่อมาทำให้
อืม ใช่อันนี้ยืนยันว่าใช่จริง
มีการย้ายนะ
มิ
ใช่แต่ว่าใช่เพราะภาพที่เห็นหนูก็เห็นว่ามัน
เหรอ
ครับ
มีสิ่งบางสิ่งบางอย่างอะอยู่ตรงนี้
อืมครับ
อ่ะ
แต่ถามว่าขยายใหญ่อะไรได้ไหม หนูไม่เห็นว่าภาพขยายใหญ่ได้แต่ว่าตอนนี้ร่องรอยนั้นอะไม่เหลือแล้ว
อืม ครับนั่นคือสิ่งที่เหมือนที่พระท่านบอกว่า
หลวงพ่อบอก
ย้ายไปแล้ว
อ่ะ
ย้ายไปแล้วจะย้ายไปไหนนะ
คราวนี้ย้ายไปไหนเดี๋ยวผมพาไปดูไป
เก่งจัง